สวัสดีครับน้องๆนักข่าว แล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะครับที่อยู่ที่ศูนย์ประสานช่วยเหลือกองทัพเรือและก็ศูนย์บริการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลสำหรับ ความก้าวหน้านะครับแล้วก็การปฏิบัติในวันนี้นะครับ ก็มีความคืบหน้าไปอีกในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับในวันนี้ในการปฏิบัติ การค้นหาและช่วยเหลือในส่วนของกองทัพเรือ นะครับเราเพิ่มเรือแล้วก็เพิ่มภารกิจนะครับ จัดเป็น2หมู่เรือนะครับก็คือหมู่เรือช่วยเหลือที่1ก็คือการปฏิบัติที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือเราจะเป็นหมู่เรือช่วยเหลือที่1ซึ่งประกอบไปด้วยเหมือนเดิมนะกำลังทางเรือของเราก็คือเรือหลวงตากสินเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงกาบรีแล้วก็นราธิวาสนะครับพร้อมทั้งอากาศยาน จากทุกส่วนนะครับในส่วนของกองทัพเรือก็จะมีเครื่องบินดอนเนียสำหรับลาดตระเวนตรวจค้น2ลำ2เครื่องนะครับแล้วก็ เฮลิคอปเตอร์จำนวน3เครื่อง ในส่วนของ กรมตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ส่ง อีก2เครื่องเช่นเดิมนะครับก็คือฮอเบล2เครื่องกองทัพอากาศก็จะเป็นเครื่องเดิมนะครับในเรื่องของ EC 725นะครับในภาพรวมของการปฏิบัติทางอากาศแล้วก็เป็น UAV นะครับแบ็กแจ็คของกองทัพเรือแล้วก็ชีเบลนะครับอีก2เครื่องนี่คือภาพรวม ในการปฏิบัติการค้นหาของหมู่เรือ ช่วยเหลือที่1พร้อมทั้งกำลังสมทบ นะครับของทัพเรือภาคที่2ก็คือเรือต270แล้วก็เรือต114นะครับ สำหรับหมู่เรือช่วยเหลือที่2นะครับซึ่งการปฏิบัตินะครับ ก็จะทำการปฏิบัติ ในใต้น้ำนะครับก็ประกอบไปด้วยเรือหลวงบารจัน เรือหลวงลาวีแล้วก็เรือต113พร้อมทั้งประดาน้ำจากกรมสรรพาวุธทหารเรือจำนวน53นายนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น2หมู่เรือที่ผมได้บอก นะครับในการค้นหาช่วยเหลือในส่วนของหมู่เรือทั้ง2หมู่เรือนะครับในผิวน้ำ ถึงปัจจุบันนี้นะครับในวันนี้นะครับเราพบ ร่างนะครับ ซึ่งไม่มีชีวิตแล้วนะครับทั้งหมด6ร่างนะครับ ในช่วงเช้าซึ่งทางเสนาธิการทัพเรือภาคหนึ่งคงได้แถลงข่าวไปแล้วแล้วก็พบอีก4ร่างซึ่งกำลังจะนำกลับมากับเฮลิคอปเตอร์ S-76 นะครับ ก็จำนวนเป็น6ร่างแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปพิสูจน์ชัดเจนนะครับไปแบบต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับจำนวนทั้ง6นาย สรุปแล้ว เราเจอทั้งหมด6ร่างนะครับเข้าใจตรงกันก็คือ6ร่าง นะครับในส่วนการปฏิบัติ นะครับสำหรับ หมู่เรือช่วยเหลือที่2นะครับซึ่ง เป็นหมู่เรือใหม่ขึ้นมาก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการที่จะลงไปใต้น้ำเพื่อค้นหาและช่วยเหลือ นะครับสำหรับในการปฏิบัติวันนี้ นะครับ กำลังเรือหลวงราวีกำลังจะนำนักประดาน้ำกลับมา ซึ่งการปฏิบัติการใต้น้ำนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นคลื่นลมแรงข้างบนผิวน้ำเนี่ยทำงานลำบากแล้ว ข้างล่าง ลำบากยิ่งกว่านะครับ การปฏิบัติ ความตั้งใจเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่เราจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเพราะตอนนี้ทุกภาคส่วนได้ลงมาทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ ในวันนี้การปฏิบัติก็จะมีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือทั้งน้องๆนักข่าว ทั้งส่วนอื่นๆทั้ง จังหวัดทั้ง3จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพร ผิดจุดนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพร แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทั้งผู้ว่าราชการทั้ง3จังหวัดเนี่ยท่านสนับสนุนทุกอย่างหมด โดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ได้อำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง ซึ่งจริงแล้วผมเชื่อได้ว่าทั้ง3จังหวัดคงไม่ได้แตกต่างกัน พร้อมทั้งภาคเอกชนที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ในการช่วยเหลือ พี่น้องของเรานะครับ ครอบครัวทหารเรือของเรากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยอันนี้ผมก็ขอขอบคุณในนามของกองทัพเรือด้วยนะครับ ที่พวกเราทุกคนได้เสียสละทุกอย่างเพื่อมาทำงานนี้ ให้สำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ